ณตอนนั้นซ้อมกันกี่เดือน
ค่ะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เซโนะ สวัสดีค่ะ พวกเรา SWEAT16 สำหรับเพลงนี้นะคะ เพลง Damage Number 10 เป็นเพลงซิงเกิลที่ 6 ของพวกเรานะคะ เนื้อหาเพลงมีว่าเด็กสาวที่ชอบคนคนหนึ่งมากๆนะคะ แล้วก็โดน damage จากเขาเนี่ยเป็นระดับ 10 เลย ซึ่งพี่บอยโกสิยพงษ์เนี่ยโปรดิวเซอร์ของเราใช่ไหมคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ย 9.5 ริกเตอร์ก็ถือว่าแบบแรงมากๆแล้ว แต่ว่าริกเตอร์ที่เราโดนจากคนที่เราชอบเนี่ยเป็นริกเตอร์ระดับ 10 เลยค่ะ
แนวเพลงอาจจะเปลี่ยนไปด้วยจากที่ผ่านมา
อืม
ค่ะก็จากปกตินะคะวง SWEAT16 เนี่ยก็จะมีแนวเพลงที่ Idol J-pop สไตล์ที่มีความน่ารักมุ้งมิ้งค่ะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามีความดุดันเพิ่มมากขึ้นนะคะแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นโดยวิธีการร้องเพลงของเราก็จะมีการเปลี่ยนช่องเสียงด้วยนอกจากนี้นะคะเรื่องดนตรีของพวกเราเนี่ยก็ยังได้นักดนตรีระดับแถวหน้าของประเทศไทยเนี่ยมาร่วมบรรเลงด้วยไม่ว่าจะเป็น เบสกลองกีตาร์หรือว่าเปียโนนะคะในช่วงของท่อนโซโล่เนี่ยก็ถือว่าเรียกได้ว่าเครื่องดนตรีแต่ละชนิดเนี่ยมันเด่นออกมาเลยค่ะแล้วก็ให้อารมณ์ที่หลายๆอย่างอยู่ใน เพลงนี้ด้วยแล้วก็นอกจากนี้นะคะด้วยเสียงดนตรีที่มันมีความแตกต่างกันก็ยิ่งทำให้เรื่องของท่าเต้นเนี่ยมันมีความยากเพิ่มมากขึ้นอยากให้น้องแอนอธิบาย
ก็จริงๆถ้าเต้นเพลงนี้ใช่ไหมคะด้วยความที่ดนตรีมันหนักขึ้นท่าเต้นก็เลยจะมีความยากมากขึ้นด้วยค่ะก็พวกเราเองก็ฝึกซ้อมกันมานานมากสำหรับเพลงนี้เพราะอาจจะด้วยช่วงสถานการณ์โควิดในปีที่แล้วนะคะก็พวกเราจริงเตรียมเพลงแต่ตอนนั้นแล้วแต่พอมีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเราก็เลยได้แต่แบบว่ายืดระยะเวลาในการปล่อยเพลงออกไปค่ะก็ใช้เวลาตรงนั้นเป็นในเรื่องของการซ้อมทั้งเรื่องเต้นเรื่องร้องเพลงด้วยค่ะเพราะอยากให้เพลงนี้เนี่ยออกมาเห็นลุคใหม่ๆของพวกเรามากขึ้นแล้วก็ให้ดูแบบเฮ้ยสมกับการรอคอยที่ทุกคนรอคอยกับเพลงนี้มานานด้วยค่ะก็ลุคเพลงนี้นะก็จะมีความโตขึ้นเนาะน้องซอน
ค่ะก็ลุคนี้นะคะก็จะมีความโตขึ้นอย่างที่พี่แอนบอกนะคะ เช่นเสื้อผ้าที่พวกเราใส่อยู่นะคะ ปกติเนี่ยพวกเราก็จะใส่เป็นพวกกระโปรงฟูฟ่องสีออกแนว palette พาสเทลใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็แบบว่าได้ใส่ชุดที่แบบว่ามีสีดำสีขาวเพื่อให้ดูหนักแน่นตามเพลงที่พวกเราได้ซ้อมมาค่ะ แล้วก็ทะมัดทะแมง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ character เนี่ยก็จะแบบว่าชัดนะคะของแต่ละคน แล้วอีกอย่างเนี่ยมีน้องพาวที่ดีไซน์เกี่ยวกับชุดเหมือนกันที่แบบร่วมมือดีไซน์กับดีไซเนอร์ของพวกเราค่ะ ซึ่งก็แบบว่าสนุกมากๆน้องพาวเป็นไงบ้าง
ดีไซน์ชุดออกมาอยากให้แบบว่าธีมมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พาวนะคะก็ได้รับโอกาสในการทำชุดและช่วยออกแบบดีไซน์นะคะพาวช่วยในขั้นตอนการดีไซน์สเก็ตภาพค่ะแล้วก็ส่งต่อให้พี่ดีไซเนอร์เนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องแบบว่าวัตถุดิบแล้วก็การผลิตออกมาให้มันเป็นรูปธรรมนะคะ ซึ่ง <laughs> พาวก็ถามแต่ละคนนะคะว่าแต่ละคนน่ะมีความชอบแบบไหน ซึ่งพี่ก็เห็นได้เลยค่ะว่าทุกคนก็เห็นได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันมากๆอย่างพาวเนี่ยก็จะดู อย่างนี้นะคะ <laughs> ดูเยอะนิดนึง <laughs> แล้วพี่ซันก็จะแบบเป็นกางเกงหรือหลายๆคนก็เป็นแบบขอกระโปรงนะ ขอกระโปรงทรงนู้นทรงนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เพลงเรามีการซ้อมด้วยท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างจากเดิมแน่นอนมันสนุกสนานขึ้นยังไงคะในสำหรับตัวเราเองที่มันแบบ performance ออกมา
ค่ะ เพลงนี้มันมากค่ะ มันในเรื่องของ inner มากค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเราก็จะมี inner ที่แบบน่ารักเป็นปกติอยู่แล้ว แต่สำหรับเพลงนี้นะคะ เราต้องฝึกฝนในเรื่องของการทำให้แบบมันดุดันมากขึ้น ตอนไหนต้องสวย ตอนไหนต้องดุดัน ตอนไหนต้องอ่อนหวานนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันสนุกสนาน แล้วก็มีอะไรที่แบบวาไรตี้มากๆในเพลงเพลงนี้เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ ซึ่งมิวสิกวิดีโอนะคะ ก็ออกให้กับทุกคนได้ชมกันแล้วด้วยนะคะ ติดตามได้ใน YouTube Channel ของ Sweat16 นะคะ
ก็พอช่วงแบบปล่อยเพลงไปแล้วช่วงแบบมาหาพี่ๆสื่อเดินโปรโมทเงี้ยก็ มาอีกแล้วนะคะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จริงๆแล้วพวกเราก็รู้สึกเอ๊ะบางทีพวกเราต้องไปทำบุญด้วยกันแล้วแหละ <laughs> แบบมันเริ่มมีแบบอาจจะมีอะไรติดขัดแต่ว่าจริงๆแล้วก็เราก็ต้องยอมรับตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามหาช่องทางที่เราจะสามารถทำงานเพลงนี้ต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีช่องทางในช่องทางออนไลน์ซึ่งตอนแรก plan ในปีนี้ค่ะก็พวกเราก็จะมีอีเวนต์ของพวกเราเองค่อนข้างหลายงานเลยไม่ว่าจะเป็นงานวันเด็กวันวาเลนไทน์นี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอมีสถานการณ์เกิดขึ้นก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการในการที่จะเจอแฟนคลับก็คืออาจจะเป็นช่องทางออนไลน์แทนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะยังมีพูดคุยกับแฟนๆอยู่ไม่ได้หายไปไหนอย่างครั้งแรกเนี่ยอาจจะยังรับมือไม่ทันยังเตรียมตัวไม่ทันว่าเราจะต้องแบบจัดการยังไงตอนนี้ก็โอเคเราต้องมี plan ไว้แล้วแหละว่าเราจะต้องใช้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติช่วงซ้อมก็ต้องอยู่บ้าน video conference เหมือนเดิมแต่พอมีงานปุ๊บก็อาจจะต้องเป็นช่องทางออนไลน์มากขึ้นหรือว่า อาจจะลองหาอะไรใหม่ๆที่จะให้ทุกคนได้แบบว่ามาร่วมสนุกกับพวกเราเหมือนเดิมแต่อาจจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงจริงๆก็เพลงนี้เนี่ยมันก็มีใน <laughs> YouTube อยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนไปดู MV ได้นะคะก็ถึงแม้อาจจะไม่ได้เจอกันในอีเวนต์ก็สามารถฟังได้ทางสตรีมมิ่งแล้วก็ดูพวกเราได้ทาง YouTube Channel SWEAT16 ด้วยค่ะ
อย่างรอบนี้คือถือว่าแผนการทำงานต่างๆมันตั้งตัวได้เร็วขึ้นแม้อาจจะไม่ได้เตรียมใจมาก่อน
ใช่ค่ะเหมือนว่าโอเคพอมันมาแล้วปุ๊บก็ต้องรีบปรึกษากันว่าเราควรจะทำยังไงอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยงานวันเด็กที่เราเป็นอีเวนต์ของพวกเราเองค่ะก็คิดกันใหญ่เลยว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันดีนู่นนี่นั่นแต่พอแบบ เป็นสถานการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นออนไลน์ใช่ไหมคะก็ต้องเหมือนปรับนิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะให้มันอยู่ในออนไลน์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แบบเสียดายกันไหมคะแบบเราก็แบบเต็มที่กันมาเหมือนแบบอยากจะโชว์กันมากๆแผนงานต่างๆก็เตรียมมาแต่มันมาสะดุด
พี่ซันบ้างเนี่ย
ตอนที่เราปล่อยเพลง
จริงๆก็แบบว่าก็มีแบบว่าคิดถึงแฟนคลับบ้างค่ะที่แบบว่าเอ้ยเสียดายจังเลยที่แบบว่าจะไม่ได้เจอแฟนคลับแบบว่าตัวต่อตัวแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะพวกเราเนี่ยก็ยังมีช่องทางอื่นเช่นแบบว่าพวกอินเทอร์เน็ตบางทีพวกเราอาจจะมีไลฟ์เจอแฟนคลับกันมากขึ้นแบบอาจจะเป็นไลฟ์ส่วนตัวหรือแบบว่าการไลฟ์วงอะไรอย่างนี้เช่นแบบว่าอีเวนท์ที่พวกเราจะมีกันใช่ไหมคะก็จะแบบว่ามีอีเวนต์ไลฟ์กันค่ะใช่ก็จะแบบว่าไม่น่าเสียดายเท่าไหร่เพราะยังไงพวกเราก็ยังมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆอยู่ละค่ะ
แบบนี้ก็ยังมีมโน ได้ ติด
อ๋อค่ะ
ประกาศข่าวดี นะคะ
ค่ะ
โปรเจกต์นี้เป็นไงบ้าง
ค่ะก็สำหรับโปรเจกต์ Last Idol Thailand นะคะม่านมุกก็มีโอกาสได้เข้าไปเป็น 7 คนชั่วคราวนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รายการน่าจะ on air ประมาณ ช่วงฤดูร้อนนะคะ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนติดตามกันด้วยกับ Last Idol Thailand ค่ะ
กดดันขนาดไหนคะ
โอ้กดดันมากค่ะ <laughs> กดดันมากเพราะว่าเนื่องจากว่าใน 7 คนชั่วคราวค่ะ มีม่านมุกเป็นไอดอลอยู่แล้วคนเดียวเลย ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะคาดหวัง แล้วก็แบบว่าคิดว่าม่านมุกจะต้องเก่งมากแน่ๆอะไรเงี้ย ก็จะพยายามทำให้สมความคาดหวังของทุกคนค่ะ จะพยายามไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ
ตัวเราเองก็เหมือนแบบว่าเหมือนกดดันตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมที่ มีมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่กดดันมากขึ้นเพราะว่าอย่างปกติก็อยู่กับน้องๆใช่ไหมเราก็จะแบบว่ารู้จักกันอยู่แล้วด้วย แล้วก็น้องๆก็จะเห็นเรามาตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราเองก็แบบไม่ใช่เป็นคนที่เก่งมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอไป คนเดียวไปฉายเดี่ยวอย่างเงี้ยมันก็จะมีความกดดันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำให้ดีไหมนะเราไม่ได้แบบมีคนคอย support เหมือนตอนอยู่ในวงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นแต่ว่าก็จะพยายามใช้ความตื่นเต้นนั้นไปฝึกซ้อมแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
เป็นประสบการณ์ใหม่
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปด้วยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วย แต่คิดว่าน่าจะแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงเลย เพราะว่าเราเองก็ต้องรับผิดชอบตัวเองมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้มีคนคอยบอกคอยเตือนแล้วด้วย ก็ต้องพยายามทำตัวเองให้หนักแน่น แล้วก็เข้มแข็งขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอด้วย แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ยังไงก็ยังเป็น Sweat 16 เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ยังอยู่ในวง แล้วก็ยังมีน้องๆให้กำลังใจอยู่ ก็ถ้าเกิดว่าท้อใจก็จะต้อง
กลับมาตายรัง
กลับมาตายหลังที่นี่แหละค่ะ มาขอกำลังใจจากน้องๆเหมือนเดิมค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ